ก็เลยได้เลขอะไรนะลูก
ได้6ครับ
ได้6งวดนี้ก็เอาไปตีกันเองนะคะ
5
6 5 5 5 5 5
โอกาสออกน้อยมาก
แม่นี่ก็บอกมี6
มี6อันหนึ่งไง6 5 5ไง
กลับหัวแม่กลับหัวด้วยเผื่อจะกลับหัว
แล้วกลับเลขไหมแม่
ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม
กรรมเอาเลยกลับมาก็เมื่อยลูก
แล้วละครเรื่องนี้จะได้ดูกันตอนไหน
ตอนไหนลูกตอนไหน
ธันวาครับ
ธันวาชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับผมธันวา
ทันครับ
เร็วๆนี้ดีกว่าเนาะ เอาเร็วๆนี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวฟ้าฝนยังไม่รู้เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยติดตามนะคะฝากนักข่าวนักสื่อทุกคนด้วยนะคะเป็นกำลังใจ
นักสื่อไม่ใช่นักสื่อ
ทุกคนด้วยนะคะเรื่องแรกของลูกชายพี่เองนะคะพวกเราเป็นกำลังใจให้น้องเขาหน่อยจะได้ก้าวต่อไปอยู่ในวงการนี้นานๆนะคะ
เลือกราตรีเบอร์อะไร
อะไรนะ
เลือกราตรีเบอร์
เราเจอเบอร์55นะคะ ขอบคุณนะคะมีอะไรสัมภาษณ์
น้องวอน้องวอน้องจีนฝากหน่อยแล้วกัน
มาลูกมาวอฝากเลย
เอา
มีอะไรของฝากอะไรมีขนมเราก็ฝากเขาได้
ฝากนะครับขนมอบกรอบ ฝาก นาคา เดอะซาลอนด้วยนะครับทางช่อง3เร็วๆนี้นะครับเวลา คุณพูดบ้าง 4 ทุ่ม 45 ถึง 5 ทุ่ม 45ครับ ฝากด้วยครับ
น้องพูดเลยลูกอะไรก็ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ฝากเลยอย่าลืมดูพรหมลิขิตนะบอกเขาไม่ได้เลย
โอเคไหม
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ
เรามีนักแสดงรับเชิญอีกหลายท่านเลยนะคะวันนี้
อาทิตย์
ได้ครับ
แล้วคุณอยู่ตรงไหนยังไงหรือเปล่า
บอกว่าให้เรา6 ปีนะ ได้6 ดาวถ้าตอนนี้เรือไม่ถึงฝั่งนะเนี่ย6 ดาวอยู่ในเรือ ถ้าเกิดแบบด่วนตอนเนี้ยเรือไม่ถึงฝั่งแน่ รอไว้ก่อน
อีก6 ปีรอกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ดีมาก ได้ค่ะโอ้ยเราเองกำลังแบบ เนี่ยเขาบอกว่าคนเรานะคะจะกรอบจะอร่อยจะแซ่บก็ตอนที่30 กว่าๆ 35รอได้ไหมเอ่ย ได้ รอได้นี่ก็รอได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยว35เดี๋ยวเจอกันเนาะ ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเราขอพักช่วงพิธีการสักครู่แล้วเดี๋ยวพวกเรา